ที่สุดของโน้ตบุ๊กสายทำงานระดับพรีเมียม Dell XPS 17 9700 กับราคาค่าตัว 100,000 บาท มันจะคุ้มไหม มาดูกันครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว Dell XPS 17 9700 นะครับผมซึ่งเป็นรุ่นที่ไอ้บอลได้แกะกล่องพรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมโดยเจ้าตัวนี้นะครับสเปคเนี่ยใช้เป็นตัว Intel Core i7 นะครับ 10750H นะครับผม 6 core 12 thread นะครับการ์ดจอก็เป็น GTX 1650 Ti นะครับ RAM 16 GB SSD เนี่ยก็เป็น M2 PCIe ขนาด1 T โดยราคาของเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 99,900 บาทด้วยกัน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับไอ้มันก็ได้ลองใช้เจ้าตัว Dell XPS 17 เครื่องนี้มา 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับ ส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกประทับใจกับมันมากๆเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมันจะมาเล่าให้ฟังกันว่าความรู้สึกที่ใช้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง ข้อแรกนะครับก็คือในเรื่องของงานประกอบนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ายี่ห้อ Dell เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของงานประกอบอยู่แล้วนะ ยิ่งเป็นตัว Dell XPS ตัวท็อปด้วยแล้วเนี่ยงานประกอบแน่นอนว่าต้องพรีเมียม high-end สุดๆนะครับผมเริ่มจากที่ฝาหลังตัวเครื่องเนี่ยวัสดุของเขานะครับจะเป็นอลูมิเนียมคุณภาพสูงนะครับเป็นลายพ่นทรายนะผิวสัมผัสเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าให้ความรู้สึกที่สบายมือมากๆนะครับผมดูหรูหรามีระดับสุดๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะครับนี่ขนาดไอ้บอลมือเปื้อนเหงื่อนะครับจับไปเนี่ยก็ยังไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยนะอย่างที่2นะครับก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับผมโดยเจ้าตัว Dell เครื่องนี้นะครับผมมาพร้อมกับจอ 17 นิ้วนะความละเอียดเนี่ย 4K นะครับแล้วก็ชนิดของหน้าจอนะครับเป็นแบบ OLED ด้วยนะครับทำให้การแสดงผลของภาพเนี่ยครับคมชัดสดใสแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวจอ OLED อันนี้นะเป็นจอสัมผัสด้วยนะครับผมนี่เลย เรียกได้ว่าเอาไปดูหนังหรือว่าทำงานกราฟิกเนี่ยสมบูรณ์แบบจริงๆอีกทางนะครับตัวหน้าจอนี้นะครับถึงแม้ว่าขอบมันจะบางขนาดนี้นะแต่ก็ยังมีกล้องเว็บแคมมาให้ด้วยนะครับโดยเจ้ากล้องตัวนี้นะครับเป็นแบบ IR Camera ด้วยนะครับก็คือสามารถสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกตัวเครื่องได้นั่นเองนะครับผมใช้งานกับ Windows Hello นะซึ่งการทำงานของมันเนี่ยถือว่าทำได้รวดเร็วมากเลยจริงๆ ก็คือสามารถพับแล้วเปิดขึ้นมาสแกนได้ทันทีเลยครับผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัยว่าขอบเขตสีหน้าจอเจ้าตัว Dell XPS 17 เครื่องนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้ Nbon ก็ได้ทำการ calibrate ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะด้วยตัว Spyder X Elite นะครับผมค่า sRGB เนี่ยบอกเลยว่าเกิน 100% ไปเลยนะครับ NTSC เนี่ยอยู่ที่ 98% Adobe RGB อยู่ที่ 100% แล้วก็ค่า DCI P3 เนี่ยอยู่ที่ 93% ด้วยกัน บอกเลยว่าสีหน้าจอของเขาเนี่ยเที่ยงตรงมากๆถัดมานะครับก็คือในเรื่องของลำโพงนั่นเองนะครับส่วนตัวเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะเสียงของเขาเนี่ยมันดีจริงๆนะครับผมชนิดที่เรียกได้ว่าไอ้บอลเนี่ยไม่เคยจับโน้ตบุ๊กเครื่องไหนที่เสียงดีเท่านี้มาก่อนเดี๋ยวบอลจะตั้งมาให้ดูนะครับผมสังเกตว่าลำโพงเนี่ยของเขาอยู่ซ้ายขวานะครับดอกเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะโดยข้างในเนี่ยจะมีลำโพงทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับข้างละ2นะครับผมเป็น tweeter 2แล้วก็เป็น ตัวซับวูเฟอร์อีก 2 นะครับผมรวมกันเป็น 4 ตัวนั่นเองนะขนาดรวมกันแล้ว 8 วัตต์ ซึ่งโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีซับวูเฟอร์ใส่มาให้กันนะครับผมแต่ตัวเนี้ยจัดเต็มมีมาให้ถึง 2 ตัวเลยทีเดียวนะ อีกทั้งนะครับตัวเครื่องเนี่ยยังเลือกใช้ระบบเสียงของ WaveMAX Audio Pro นะครับซึ่งมีฟีเจอร์ Cinema Sound นะครับก็คือสามารถเปิด track เปิดกล้องเว็บแคมนะครับมันจะ track ใบหน้าเรานะครับเวลาเราขยับซ้ายขยับขวาเนี่ยเสียงมันก็จะไปตามใบหน้าเราด้วยนั่นเอง บอกเลยว่าสุดจัดจริงๆ ถัดมานะครับมาดูในส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับผมส่วนตัวเนี่ยไอ้บอลก็พิมพ์งานอยู่กันทุกวันอยู่แล้วทำบล็อกทำเพจอะไรต่างๆนะครับซึ่งเวลาใช้งานคีย์บอร์ดเจ้าตัวเครื่องนี้มาบอกเลยว่า feeling ของเขาเนี่ยระยะ travel key ของเขาเนี่ยแค่ 1.3 มิลเท่านั้นนะครับทำให้ใช้แรงเบาๆก็สามารถพิมพ์ได้แล้วนะครับผมปุ่มสัมผัสเนี่ยเด้งรับตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวปุ่ม control ของเขานะครับด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะมันจะยาวกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถเอี้ยวเอานิ้วก้อยมากดได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับที่มุมบนขวาแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับยังมาพร้อมกับที่สแกนลายนิ้วมือที่เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องในตัวด้วยนะผมทำให้เพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากใช้นิ้วมือในการปลดล็อกตัวเครื่องก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเผื่อใครไม่สะดวกสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกหน้าจอหรือว่าใส่แมสอยู่นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเครื่องนี้เลยก็คือ Touchpad นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวบอลจะยกขึ้นให้ดูนะ สังเกตว่าตัว Touchpad ของเขานะครับผมขนาดนี้เรียกได้ว่าใหญ่พอๆกับ Trackpad ของ MacBook Pro 16 เลยนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานต่างๆเนี่ยลื่นไหลแน่นอน จะใช้งาน 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วเนี่ยก็สบายๆอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของการกดสัมผัสต่างๆนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆด้วยนะครับไม่มีอาการยวบยาบให้เห็นเลยนะ อีกทั้งนะครับวัสดุ cover ด้านในตรงนี้นะครับจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมซึ่งผิวเนี่ยมันจะนูนนุ่มๆเนินๆนิดหนึ่งนะครับซึ่งเวลาไอ้มันพิมพ์งานไปนานๆเนี่ยมันจะช่วยลดอาการปวดข้อมือได้ด้วยนั่นเองนะครับผมปิดท้ายด้วยเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับเจ้าตัว Dell XPS 17 เครื่องนี้นะจะมาพร้อมกับ Thunderbolt 3-4 พอร์ตด้วยกันนะครับโดยแบ่งเป็นด้านซ้าย 2 พอร์ตนะครับผมแล้วก็ด้านขวาอีก 2 พอร์ตนั่นเองนะครับผมแล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับจะเห็นว่ามีช่อง SD card ตัวเต็มมาให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเนี่ยไอ้บอลประทับใจมากๆนะครับเวลาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมานะคือถอดออกจากเมมกล้องเนี่ยมาเสียบได้เลยทันทีนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเจ้าตัว Dell เครื่องนี้ยังมาพร้อมกับ Hub Type C นะครับผมอันนี้แถมมาให้กับในตัวเครื่องเลยนะก็คือเป็น Type C ต่อออกเป็น HDMI แล้วก็ USB 3.2 Type A นะครับผมเผื่อเพื่อนคนไหนเนี่ยจะไปเสียบเมาส์หรือว่าเสียบ external flash drive อะไรเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันลำดับถัดไปนะครับเราจะไปทดสอบการใช้งานจริงดูกันบ้างว่าเจ้าตัว Dell เครื่องนี้เนี่ยมาทำได้ดีขนาดไหนมาดูกันเลยครับสำหรับผลทดสอบ SSD M2 PCIe เครื่องนี้นะครับความจุ1 เทสามารถใช้ได้จริงอยู่ที่ 936 กิกด้วยกันนะครับมีค่าการอ่านอยู่ที่ 584 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ค่าการเขียนอยู่ที่ 3,069 เมกะไบต์ per sec ด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าทั้งการอ่านและการเขียนเนี่ยวิ่งระดับ3 กิกะไบต์ per sec กันเลยทีเดียว บอกเลยว่าไปโอนไฟล์ไปไปมาๆเนี่ยรวดเร็วทันใจแน่นอน ทางด้านแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ จากการเรามาเปิดดู YouTube นะครับผมบน Microsoft Edge ปรับแสงต่ำสุดนะครับ ดูคลิปความละเอียด Full HD เนี่ยจะสามารถดูได้นานสูงสุดอยู่ที่ 4 ชั่วโมงกับอีก 59 นาทีด้วยกันนะครับ ก็คือเกือบๆ 5 ชั่วโมงนั่นเอง เอาละครับทีนี้เราจะมาทดสอบดูภาพความละเอียด 4K กันบ้างนะครับวันนี้ไอ้บอลก็เปิดคลิปความละเอียด 4K ไปบน YouTube นะ สังเกตว่าภาพที่ได้เนี่ยเรียกได้ว่าคมชัดสุดๆนะครับ ด้วยตัวหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ OLED นะครับทำให้สีสันเนี่ย contrast ต่างๆเนี่ยจัดเต็มกว่าพวกจอ LED ปกติอย่างรู้สึกได้เลยนะครับ โดยเฉพาะสีดำเนี่ยก็คือดำแบบดำจริงๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหน้าจอนี่นะครับเป็นแบบสัดส่วน 16:10 นะทำให้เวลาเราแสดงผลเต็มจอแบบ 16:9 เนี่ยจะเหลือขอบบนขอบล่างนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผม เอาละครับทีนี้เราไปทดสอบเรื่องเสียงกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าเสียงลำโพงของเจ้าตัว Dell เครื่องนี้มันจะดีได้ขนาดไหน มาดูกันครับ
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ เปิดสุดเสียงก็ยังไม่แตกนะ แยกมิติซ้ายขวาเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ เบสเนี่ยก็ลงได้ลึก เสียงแหลมก็มี เสียงกลางก็ได้ เรียกได้ว่ามันสุดจริงๆ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงที่อัดจากไมค์บอลเนี่ยจะแยกได้หรือเปล่านะครับ แนะนำว่าถ้าอยากรู้ว่าเสียงนี้ขนาดไหน ควรต้องไปลองฟังเครื่องจริงดูนะครับผม ทีนี้นะครับมาดูการใช้งานโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันบ้างนะครับผม โดย Full ที่บอลถ่ายมาเนี่ยจะเป็นแบบความละเอียด 4K นะครับจากที่เท่าใช้งานมานะก็สามารถตัดต่อความละเอียด 4K ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับบน Dell XPS 17 เครื่องนี้นะผมใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ เยอะๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รวมถึงเวลา Export ไฟล์เนี่ยก็สามารถทำได้ค่อนข้างรวดเร็วด้วยเช่นกันนะครับผมสเปคเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะ เป็น i7 รหัส H นะครับ การ์ดจอก็ GTX 1650 Ti รวมถึง RAM ก็ 16 GB นะครับ เอามาตัดต่อ 4K ก็ถือว่าทำได้ไหวอยู่นะครับผมเอาละครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบเล่นเกมกันบ้างนะครับผม โดยเกมที่เราทดสอบตอนนี้คือเกม PUBG นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊ก Dell XPS 17 เครื่องนี้นะครับ ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming นะครับผม ซึ่งก็คงไม่มีใครซื้อเครื่องราคา 100,000 บาทมาเล่นเกม PUBG อย่างนี้หรอกนะครับ แต่ด้วยตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นการ์ดจอ GTX 1650 Ti นะครับ อันนี้เอ็มก็จะมาทดสอบให้ดูว่ามันสามารถเล่นเกมบนความละเอียด 4K ได้เหมือนกันนะ นะครับโดยให้ดูกราฟิกกันก่อนนะครับสำหรับเกม PUBG เนี่ยในส่วนของ Setting นะครับ Display นะครับ อันนี้คือปรับเป็นแบบ 4K 16:10 นะครับผมกราฟิกต่างๆเนี่ยไอ้บอลปรับเป็นแบบ Medium ทั้งหมดเลยนะครับตามนี้เลยนะสังเกต frame rate ได้ที่มุมบนซ้ายตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราวๆ 30 นะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะสำหรับตัว GTX 1650 Ti นะครับ เล่น PUBG ความละเอียด 4K Medium ได้ 30 เฟรมนะครับถ้าปรับต่ำกว่านี้เนี่ยก็จะลื่นกว่านี้เช่นกันนะครับหรือว่าจะปรับความละเอียดต่ำกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม 1 คิวสวยๆ หลังจากที่เราได้ตัดต่อวิดีโอแล้วก็เล่นเกมไปนะครับ ทีนี้มาดูอุณหภูมิตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับตัว CPU เนี่ยอุณหภูมิจะสูงสุดอยู่ที่ราวๆ 88-89 องศาด้วยกันนะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 67 องศานะครับผมก็ถือได้ว่าการระบายความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะ ทีนี้มาดูfeeling การใช้งานหน้าจอสัมผัสกันบ้างนะครับผม อันนี้เลยที่ว่าลอง touch ให้ดูนะครับ ความลื่นไหลเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าใช้multi-touch ในการซูมเข้าซูมออกนะครับ ก็สามารถทำได้ลื่นไหลนะครับผมอารมณ์เดียวกับใช้งานบนหน้าจอมือถือเลยนั่นเองนะครับ แต่เจ้าตัวเครื่อง Dell เครื่องนี้นะไม่มีตัวปากกาแถมมาให้นะครับสำหรับอะแดปเตอร์ตัวเครื่องนะครับจะให้มาขนาดอยู่ที่ 130 วัตต์ด้วยกันนะ สังเกตว่าตรงอะแดปเตอร์นะครับจะมีร่องเก็บสายไฟมาให้ด้วยนะ เวลาเราเอามาพันอะแดปเตอร์เก็บสายไฟเนี่ยทำให้สายมันไม่พันกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวสาย AC เนี่ยหัวเขาให้มาเป็นแบบหัวกลมนะครับทำให้เวลาเราเก็บสายเลยเนี่ยลงในกระเป๋าเนี่ยมันจะไม่ไปขูดตัวเครื่องเป็นรอยด้วยนั่นเองนะเรียกได้ว่าเขาค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดมากเลยจริงๆนะครับสำหรับยี่ห้อ Dell นี้ สรุปนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Dell XPS 17 9700 เครื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานบนระบบปฏิบัติการ Windows ที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งณเวลานี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานประกอบนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าพรีเมียมมากๆนะครับผมคัดสรรมาแต่เกรดคุณภาพสูงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าจอนะครับที่ให้มาขนาดใหญ่ถึง 17 นิ้วนะครับรองรับการสัมผัสความละเอียด 4K นะครับแล้วก็เป็นแบบ OLED ด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นหน้าจอที่ดีที่สุดในโน้ตบุ๊กสายทำงานณเวลานี้เลยก็ว่าได้ อีกทั้งในเรื่องของสเปคนะครับที่ให้ความแรงมาเนี่ยเรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ เป็นตัว Intel i7 Gen 10 นะครับผมรหัส H นะการ์ดจอก็แยกก็มีมาให้นะครับ 1650 Ti รวมถึง RAM 16 GB SSD 1 T เรียกได้ว่าเอาไปทำงานตัดต่อวิดีโอตกแต่งภาพทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงเนี่ยทุกอย่างสบายๆแต่ถ้าจะเอาไปเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าทำได้อยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะสู้พวก gaming โน้ตบุ๊กแท้ๆไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเจ้าเครื่องเนี่ยมันออกแบบมาสำหรับสายทำงานมากกว่านั่นเองนะ
Okay.
ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะมีคำถามว่าเงิน 100,000 บาทเนี่ยเอาไปประกอบคอม PC หรือว่าซื้อ gaming โน้ตบุ๊กเนี่ยจะคุ้มกว่าเปล่านะครับอันนี้เอ็นบอลต้องบอกก่อนว่ามันก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับถ้าเงิน 100,000 บาทเนี่ยเอาไปประกอบคอม PC หรือว่าซื้อ gaming โน้ตบุ๊กเนี่ยยังไงยังไงนะครับก็ได้สเปคแรงกว่าเจ้าตัว Dell XPS 17 เครื่องนี้แน่นอน โดยเจ้าตัว Dell XPS 17 เครื่องนี้นะครับที่มันราคาสูงเนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องของสเปคนะแต่เป็นเพราะองค์ประกอบอื่นๆนะครับทั้งในเรื่องของวัสดุงานประกอบนะครับที่เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆพรีเมียมสุดๆนะครับหน้าจอเนี่ยก็เป็นแบบ 4K จอสัมผัส OLED แล้วก็ขอบเขตสีสูงถึง Adobe 100% sRGB ด้วยกันนะเรียกได้ว่าเป็นหน้าจอที่คุณภาพ สูงมาก ๆ ตัวหนึ่งณเวลานี้เลยนะ ในเรื่องของ feeling คีย์บอร์ดที่ทำมาได้ดีลำโพงเนี่ยเสียงก็ดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยที่ให้ Thunderbolt 3 มาถึง 4 พอร์ตด้วยกัน เรียกได้ว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานระดับพรีเมียมที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งณเวลานี้เลยก็ว่าได้ ส่วนข้อสังเกตนะครับจากที่ใช้งานมานะครับที่เจอเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของน้ำหนักนั่นเองนะครับพอถือมาแว็บแรกนะบอกเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยหนักมากๆนะครับผมพอไปชั่งตาชั่งดูแล้วเนี่ยก็หนักอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัมด้วยกัน เรียกได้ว่าถ้าพกพาไปไหนมาไหนบ่อยๆเนี่ยมีปวดหลังแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับจากที่เปิดแสงต่ำสุดเอามาดู YouTube ความละเอียด Full HD ธรรมดานะครับจะสามารถดูได้นานสุดอยู่ที่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยจะใช้งานได้ประมาณสัก 10 ชั่วโมงหรือว่าสัก 7-8 ชั่วโมงขึ้นไป อาจจะด้วยเพราะที่มันกินไฟเยอะขนาดนี้เป็นเพราะหน้าจอความละเอียด 4K นั่นเองนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Dell XPS 17 เครื่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ